ชอบเหมือนกับ เทศอะไรแล้วมันเข้าใจง่ายๆก็พออย่าไม่ต้อง อะไรมากมายอะไรเงี้ยพ่อจะรู้สึกของพ่ออย่างนั้นว่า ถ้ายาวไปตัวเองก็ยังจะง่วงเลย <laughs> คนฟังก็คงจะง่วงนะครับ วันนี้ก็เลยเทศอะไรที่มัน เหมือนกับเป็นชีวิตของเราเนี่ยปกติ นะครับ แล้วมันก็สัมผัสได้ เข้าใจได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องเยอะ คำสองคำพี่น้องจะจดจำ อย่างวันนี้พ่อให้ พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจได้พระองค์ให้มันติดอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เราวางใจ คำว่าวางใจก็ต้องวางใจจริงๆเหมือนกับที่พระเยซูเจ้าบอก ท่านเชื่อเพราะได้เห็นเราแต่ผู้ที่ไม่ได้เชื่อ แต่ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุขเราเชื่อแม้ไม่ได้เห็น เราวางใจนะครับ ก็ ขอบคุณ ในทุกเรื่องราวจริงๆของวัดแห่งนี้นะครับ อย่างที่ผู้อำนวยการสภาภิบาลบอก พ่อย้ายมาจากท้องนา ที่วัดเซนล็อก มีความสุขกับท้องนาจริงๆเพราะว่ารู้สึก ไม่รู้ ชาติก่อนเป็นควายก็ไม่รู้นะ <laughs> รู้สึกว่าชอบท้องนามันเย็นสบายเขียวมันหอมต้นข้าวมันมีกลิ่นนะครับ จากต้นปือล้างๆก็กลับกลายเป็นท้องนา ตอนกลับมาก็มี100ไร่เป็นของวัดเองทำเองนะครับ เป็นของวัดชาวบ้านก็บอกพ่อตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยเห็นข้าวราคา 15,000 นะเพราะมีช่วงหนึ่งมันราคามันวิ่งไปเหมือนน้ำมันนะวิ่งไปเหล็กอะไรแพงหมดเลยนะครับนั่นแหละช่วงนั้นพ่ออยู่เซนล็อก โอ้โห นากลายเป็นเงินเป็นทองขึ้นมานะครับทุกคน ดู ดีขึ้นนะครับ อะไรต่างๆก็ดีขึ้นไปหมด นะวันนี้เริ่มแย่ลงแล้ว <laughs> แต่ก็รู้สึกว่า มีความสุขนะครับกับท้องนา กับชาวบ้านที่มีน้ำใจจริงๆนะครับ บอกมาช่วยกันหว่านข้าวมากัน20กว่าคน ทุกคนมีกระเต็ง มีข้าวหว่าน มาวันนี้หว่านปุ๋ยมา20กว่าคนนะครับ ทุกคนมา ทุกคนแบบดำพ่อก็ดำด้วยนะ ตัวดำช่วงนั้นแบบเข้มเลยกลับบ้านแม่บอกทำอะไรมา ตัวเข้มเลยโอ้โหมันทุกวันสนุกมากนะ อยู่ที่ท้องนา ก็ดีนะครับ จากท้องนามานั่งออฟฟิศ มาอยู่ออฟฟิศ มาทำงาน มันก็เปลี่ยนสภาพชีวิตที่จริงพ่อก็ไม่ชอบอยู่กรุงเทพเท่าไหร่ แต่ยิ่งหนีก็ดูเหมือนยิ่งเจอนะครับ ก็ตั้งใจว่าครั้งเนี้ยย้ายครั้งเนี้ยอยากไปอยู่วัด ที่มันชนบทหน่อยตั้งใจจะไปเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ตั้งใจ รู้สึกว่าอยากจะทำให้ทั้งหมู่บ้านเลี้ยงไส้เดือนเป็นหมู่บ้านไส้เดือน ขายเป็นปุ๋ยเป็นอะไร ไม่ได้สมหวังนะครับ อยากไปอยู่บ้านนอกก็ยิ่งอยู่กลางเมืองเลยอยู่อัสสัมชัญ ก็เป็นกางเขนที่ต้องแบกนะครับ แต่พ่อก็ บอกว่าเมื่อเป็นผู้ใหญ่บอกเป็นน้ำพระทัยก็โอเคนะครับยินดีแล้วก็จะทำเต็มที่นะครับทำเต็มที่ พี่น้องก็สวดให้พ่อด้วยนะครับ หลังพ่อบอกเต็มที่นะ พี่น้องก็สวดให้พ่อนะครับสวดให้กันและกันนะครับให้เราสามารถที่จะ ทำหน้าที่ของเราทุกวันนะครับ พ่อก็พูดถึงแม่เยอะนะครับพ่อชอบนินทาแม่ แม่ไปไหนแล้วกลับบ้านยัง อ๋อแม่อยู่แล้ว แม่ก็น่ารักนะครับแม่ก็ศรัทธามาก มีพายุมาก็จุดเทียนสวด <laughs> จุดเทียนสวดแล้วพายุมานะครับพายุก็ไปนะครับ แม่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะสวด อะไรไม่ดีก็ สวดอย่างเดียวนะครับ แม่ศรัทธาแล้วก็แม่ก็ขยันนะ แม่ก็เป็นตัวอย่างนะครับพ่อก็ จริงๆก็ นะ แม่ก็น่ารักนะครับ นะพ่อก็ชอบแซวแม่อยู่เรื่อย ทุกวันนี้แม่ปล่อยเงินกู้ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ปล่อย <laughs> ร้อยละ 3 แม่บอกแม่ถูกกับเขาเพื่อนแล้วนะ แม่ก็นะจริงๆแม่ก็ช่วยชอบช่วยคนนะครับ ปล่อยเงินกู้มักจะไม่ได้คืนอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็พูดเล่นนะแม่เนาะ แต่พ่อก็มีแม่ที่น่ารักนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขทุกวัน กวนทุเรียนเก่งนะครับทำขนมเทียนอร่อย นะทอดทุเรียนไม่เหมือนใครนะครับ เนี่ยแม่พ่อนะครับ ก็ พ่อก็ชอบนะครับชอบทุเรียนกวนชอบกินทุเรียนตั้งแต่เด็กนะครับพ่อมีรูปตอนเด็กแก้ผ้าหมดเลยกินทุเรียน โอ้แสดงว่าชอบตั้งแต่เด็กยังไม่รู้เรื่องก็กินทุเรียน ที่บ้านพ่อชอบกินทุเรียนนะครับ เวลาที่บิดาพ่อซื้อทุเรียนทีหนึ่งต้องเอาเข่ง ใส่เข่งนะเพราะลูกเยอะ ต้องใส่เข่ง ตอนหลังเห็นชอบมากเลยซื้อสวนทุเรียนนะครับ ซื้อเล่นๆ150 ไร่นะครับ ก็ นั่นแหละทุกวันนี้เขาก็ชอบอยู่กับสวน นะครับอยู่กับสวนอยู่กับต้นไม้นะ ก็ ขอบคุณจริงๆนะครับในน้ำใจดีในทุกเรื่องทุกอย่างของวัดแห่งนี้นะครับที่พ่อรู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่า ก็เป็นความสุขนะครับที่ได้อยู่แล้วก็เราก็มีวัดที่ดีที่สวยนะครับ แล้วก็ช่วยกันนะครับ มีบทเพลงเพราะๆจาก เด็กๆที่ฝึกหัดนะครับมีคุณแม่ มาเรียที่ อนุญาตให้เด็กๆซิสเตอร์นะครับมาขับร้องบทเพลงให้กับเราเด็กเหล่านี้ก็ น่ารักมากนะพ่อก็เจอเขาตอนเช้าๆเวลาไปถวายมิสซา คนก็น่ารัก นั่งหลับบ้างอะไรบ้าง แต่ก็น่ารักนะครับ ทุกคนเพราะต้องตื่นแต่เช้าต้องสวดอะไรอย่างนี้ พี่น้องมีลูกหลานอยากให้เป็นซิสเตอร์พ่อแนะนำคณะนี้นะ น่ารักดีนะครับ ทุกคนร่าเริงสดใสมีความสุขนะครับ ก็ ขอบคุณ ดอกไม้สวยๆทุกอาทิตย์นะครับครอบครัวสิริคุณมิตร ขอบคุณ คุณแจ็คด้วยนะ คุณแจ็คก็ น่ารักเหมือนกันนะครับบทเพลงไพเราะให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณ สภาภิบาลของวัดนะครับก็เป็นครั้งแรกของวัดของเราจริงๆที่มีสภาภิบาลแล้วก็เข้มแข็งด้วยนะครับทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะครับมีผู้อำนวยการที่น่ารัก นะครับ มุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ตอนเริ่มพิธีพูดผิดเชิญคุกเข่าพี่น้องก็คุกเข่า ทุกคนก็เชื่อฟังหมดนะครับ พ่อแซวเล่นนะ จริง ก็เป็นบรรยากาศของวัดของเราที่ทุกคนช่วยกันร้องเพลงพ่อสังเกตอย่างนั้นนะหลายๆวัดไม่ค่อยมีบรรยากาศแบบนี้หรอก เราทุกคนสวดเราทุกคนร้องเพลงนะครับทุกคน ให้ความร่วมมือทุกเรื่องนะครับ ก็ ไม่ว่าจะมีงานบุญอะไรพี่น้องช่วยนะครับ อย่างคุณยิ่งเนี่ยพ่อบอกว่าพ่อจะพิมพ์หนังสือใหม่ คุณยิ่งล้วงในกระเป๋ามีเท่าไหร่ควักหมดนะครับเป็นอย่างนั้นทุกทีนะครับ แล้วก็ให้หนังสือให้อะไรหลายอย่างเยอะแยะ แล้วก็จริงๆพวกเราทุกคนช่วยกันนะครับ พ่อก็ดูว่าวัดเราเนี่ยปีปีหนึ่งเราบริจาคกันเป็นล้านนะ เดี๋ยวนู่นละเดี๋ยวนี่ละ ล่าสุดก็อารามอะไรนะ อารามชีเรานะ แล้วพ่อก็มอบให้คุณเจ้าไปแล้วคุณเจ้าก็ฝากขอบคุณมายังพวกเราทุกคนนะครับ พวกเรามากด้วยน้ำใจแล้วพ่อก็มั่นใจว่าพระก็จะตอบแทนเรื่องดีๆอย่างนี้ กับชีวิตของพวกเราชาวดอยที่เขาอยู่นะครับ เขาก็ซาบซึ้งใจเขามีการกลับใจมากทุกปีนะครับ พระสังฆราชพิบูลบอกกับพ่อว่า บนดอยเนี่ยมัน ความเชื่อมันไปได้เร็วจริงๆนะทุกคนเชื่อทุกคนศรัทธา แล้วเขาศรัทธาแบบ เหมือนกับ ไม่มีความคิดอื่นนะก็คือศรัทธาก็เชื่อจริงๆนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆ เหมือนกับที่พวกเราได้ไปสัมผัสนะแล้วก็เห็นพวกเขานะครับ ก็คงจะมีต่อไปนะครับสำหรับ การที่เราจะได้ไปช่วยชาวเขาชาวดอยนะครับ ก็ขอให้ ป้าหนูได้นำทัวร์นะต่อไปนะแล้วก็ดูแลกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะครับ จริงๆพ่อก็ไม่กล้าที่จะพูดถึงคนนู้นคนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอ่ยไม่ครบแล้วก็เดี๋ยวก็จะ น้อยใจเสียใจอะไรต่างๆแต่พ่อก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ แล้วก็ขอให้พี่น้องสวดให้พ่อด้วยนะครับ เราสวดให้แก่กันและกัน ขอให้พ่ออย่าเป็นพระสงฆ์เพื่อตัวเอง นะ เพราะไม่แน่ ถึงวันหนึ่งที่ต้องพิพากษาเนี่ยพ่ออาจจะไปนรก ไกลนะครับพี่น้องอาจจะไปสวรรค์นะครับ พี่น้องก็สวดให้พ่อพ่อก็ ขอแม่พระนะครับพ่อก็มั่นใจว่า เมื่อพระเยซูบอกว่าทนุไปนรก แม่พระอาจจะบอกว่า ลูกอย่าพึ่ง นะ ช่วยวิญญาณเขานะอะไรอย่างเงี้ย ก็แม่พระจะช่วยนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ก็ต้องกลับใจทุกวันนะครับขอพี่น้องก็สวดให้กันและกัน กลับใจทุกวัน ก็ คงไม่มีอะไร มากกว่านี้นะครับพี่น้องก็สวดวัด อาสัมก็ไม่ไกลพ่ออาจจะต้องมาประชุมที่นี่ทุกอาทิตย์นะครับประชุมเรื่องก่อสร้างของสังฆมณฑล และทุกวันอาทิตย์พ่อก็จะอยู่ที่วัด101คุณพ่อคนใหม่มาพี่น้องก็ดูแลต้อนรับดีๆนะครับอย่างที่พ่อบอกสูง ไม้ก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับตัวใหญ่นะครับก็ ใจดีน่ารักเป็นคนท่าจีนนะครับ แล้วคุณพ่อก็เป็นรุ่นน้องพ่อ สัก 5-6 ปีก็เรียนที่โรมจบมานะครับ ก็น่ารักนะครับแล้ว ก็ใจดีนะครับ <coughs> หมดแล้วไหมเนาะ พี่น้องอยากถามอะไรไหมให้ถามวันนี้ นิดนึง ถามได้ ก็ อาทิตย์หน้านะครับ5 วันวัดวิสา อย่าลืมกระจกสีต้องคอยทวงเรื่อยๆนะ เรายังเหลือกระจกสีเนี่ย พ่อบอกว่า8บานเนี่ยเป็นมหาปุญญาลาภ8ประการนะครับ กระจกสี จากครอบครัว ของน้องอาม่ามาลีโภคทวีนะครับ เหลือกระจกสีก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้เขาเร่งงานที่อัสสัมชัญ กำลังปรับปรุงวัดอัสสัมอยู่พ่อก็ต้องประชุมทุกเดือนปรับปรุงวัดนะครับ ก็ประมาณ100 ล้านได้ หรืออาจจะไม่ถึงนะครับเพราะว่าปรับปรุงก็ให้ดีเลยนะครับให้สวยงามเป็นอาสนวิหารนะครับ ก็ เอาไว้คงจะได้ร่วมแรงร่วมใจกันอีกนะครับสำหรับการปรับปรุงก็ใช้เวลาสัก2 ปีได้นะครับ2 ปีตอนนี้กำลังทำกระจกสีมีแล้ว1ชั้นกำลังทำชั้นล่างให้เป็นกระจกสีด้วยนะครับก็เร่งตรงนี้นะครับ ก็ นอกนั้นวัดของเราก็อนาคตก็อาจจะ มีมิสซาเพิ่มรอบนะครับพ่อก็ดูถ้าเยอะก็เพิ่มนะครับเราก็ช่วยกัน ก็ขอให้ ความรัก ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้คงอยู่ ในใจของพี่น้องทุกคนให้เราได้ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับให้กำลังใจกันและกันเพราะถือว่าความรัก ของเราคริสตชนเนี่ยมันสวยงามและคนอื่นเห็น ก็ ชื่นชมคนอื่นเห็นก็สนใจ คนอื่นเห็นก็อยากได้ยินข่าวดีนะครับก็ขอให้ชีวิตของเราทุกคน เป็นข่าวดีเป็นพระพรของพระเจ้า ก็ ขอพระอวยพรนะครับพี่น้องทุกท่านเชิญพี่น้องยืน